สำหรับ flow นะคะของตัว Production Order ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นเฉพาะธุรกิจที่เป็นธุรกิจผลิตนะคะ เริ่มต้นเนี่ยการที่เราจะผลิตสินค้าได้ เราจะต้องมีการกำหนด BOM ค่ะ หรือว่าสูตรการผลิต เมื่อเรามีการกำหนดสูตรการผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดึงข้อมูลส่วนนี้ค่ะ มาเปิดเป็น Production Order ได้ค่ะ หรือว่าใบสั่งผลิต หลังจากที่เรามีการเปิดใบสั่งผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อมีกระบวนการผลิตเกิดขึ้นค่ะ เราจะต้องมารายงานหรือว่าบันทึกผลการผลิตของเรานะคะ จะมีหน้าจอของเราจะชื่อว่า issue from production ค่ะ ก็คือเป็นหน้าจอสำหรับรายงานการผลิตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นresource นะคะ หรือว่ากำลังการผลิต แล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบที่เรามีการตัดเบิกใช้ ตรงนี้ค่ะ ในการที่เราทำ issue from production จะมีการบันทึก inventory แล้วก็บันทึกขาบัญชีด้วยค่ะ เมื่อมีการที่เราผลิตแล้วเรารายงานการผลิตแล้วค่ะ เราจะต้องมีการรับผลผลิตเข้า ซึ่งเราจะบันทึกผ่านหน้าจอ receive from production นะคะ หรือว่าเป็นหน้าจอในการบันทึกรับตัว FG หรือว่าเป็นตัว WIP หรือว่า semi product ในการรับสินค้าเข้าค่ะ เราก็จะมีการอัปเดต inventory นะคะ แล้วก็อัปเดตในเรื่องของตัวขาบัญชีค่ะ ในเรื่องของต้นทุนต่างๆ ที่มีการตัดใช้ เมื่อเรามีการผลิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีการปิดใบสั่งผลิตค่ะ ก็คือ Close Production Order นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ หน้าจอของ Bill of Material ค่ะ ในส่วนของการสร้างสูตรการผลิตนะคะ ในการกำหนดสูตรการผลิตค่ะ เราสามารถกำหนดนะคะได้มากกว่า 1 สูตร ซึ่ง type ในการกำหนดค่ะ สังเกตด้านล่างนะคะ ก็คือจะมี type ที่เป็น item กับ type ที่เป็น resource นะคะ type ที่เป็น item ก็คือเป็นวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่อยู่ในสูตรการผลิตส่วน resource นะคะ เราสามารถกำหนดที่เป็นในเรื่องของ overhead นะคะ หรือว่าในเรื่องของ machine หรือว่า labor นะคะ ที่เป็นพนักงานหรือชั่วโมงการทำงานต่างๆนะคะ สามารถกำหนดเป็นชั่วโมง นาทีหรือวินาทีได้ค่ะ ระบบจะทำการ summary นะคะ ต้นทุนต่อหน่วยค่ะ มาให้ก่อนว่าต้นทุนประมาณการนะคะ หรือว่า standard cost ของสูตร BOM นี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ